คู่นี้ แดงนี่บุรีรัมย์ครับ น้ำเงินนี่สุรินทร์ เพชรประมวลกางเกงแดงนะครับน้ำเงินนี่ลูกคูณ วันนี้เปิดหัวมาแบบนี้นี่ คู่ต่อไปนี่ น่าจะมีกำลังใจครับเพราะว่าคู่แรกรับไปแล้ว หนึ่งแสน บาท ตอนนี้นี่โอ้โหแฟนมวยต้องบอกว่าน้ำจิตน้ำใจนี่สุดยอดเลยครับ วันนี้เราเห็นหลายคู่ที่มี ยาเข็มใหญ่ออกแล้วนะครับในช่วงแรกก็ ก็มีได้เงินอัดฉีดไปแล้วนะครับโปรโมเตอร์ยังแจกเลยครับในช่วงแรก
แค่เสมอกันนะครับอยู่ทางกรุงเทพนะครับอดใจไม่ไหวนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นี่สายตรงมาเลยนะครับอัดฉีดให้คนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับคู่ของวันมาริโอนะครับแล้วก็ทางด้านของเสกสรรครับ
ดูแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันใหม่ครับวันมาริโอกับเสกสรร คนที่ติดตามดูในช่วงแรกก็โอ้โห มวยพลิกเหลือเกิน นะใครที่ขึ้นมาดูดีกว่าตามมุมมองของนักวิจารณ์นี่โอ้เรียบร้อยเกือบหมดเลยนะครับ นี่แหละครับเสน่ห์ของทีมงานเพชรยินดีครับ ในการจัดมวยศึกมวยไทยมรดกคนไทย เราก็ยังอยู่กันที่เขากระโดงสเตเดียมครับสนามกีฬากลางจังหวัดบุรีรัมย์
เอาละครับตอนนี้ทางด้านของ เพชรประมวลนะครับดูว่ารูปร่างนั้นจะได้เปรียบนะครับ แล้วก็เป็นมวยขวาต่อมวยขวานะครับในขณะที่ลูกคูณต้องพยายามขยับเข้าหานะครับเสียเปรียบช่วงชกครับ แล้วก็ขยับเข้าไปเรื่อยเกมการชกก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นมากนะครับต่างฝ่ายต่างดูเชิงกันเป็นส่วนใหญ่ครับ
ยกแรกครับ แม่ดูรูปร่างนี่ก็ไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่โอ้โห เอาละครับหนักอาวุธเอามา เจาะล่างไปทีนึงครับเสียหลักล้มลงไปครับลูกคูณ
โอ้โหจะดูแล้วจะเป็นมวยจังหวะคล้ายๆกันนะครับเตะขวาต่อยขวาด้วยกันเอาละครับพยายามเบียดเข้าไปแล้วครับลูกคูณ เพชรประมวลเองก็ไม่รีบร้อนนะครับ ขยับแล้วก็คอยโต้ตลอดเหมือนกันดูเกมการชกก็ยังคู่ขี้ออกอาวุธทันกันแล้วครับคู่นี้แพ้ชนะนี่น่าจะเบียดกันยกท้ายๆครับ
ดูว่าน่าจะเป็นหนังชีวิตนะครับลูกนี้คู่นี้อ่ะพักก่อนแป๊บหนึ่งครับ แบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ขอบคุณคณะกรรมการกีฬามวยครับขอบคุณกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับการกีฬาแห่งประเทศไทยครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ครับที่ทำให้วงการมวยของเรานี่กลับมานับหนึ่งแล้วก็นับสอง สาม สี่ ห้าต่อไปเรื่อยๆครับมาลุยกันต่อครับยกนี้ยกสองครับเพชรประมวลกับลูกคูณครับ
ยังคงเบียดเข้าหาเหมือนเดิมนะครับพยายามจะออกแข้งขวาแล้วก็ปล้ำในตีเข่าแต่มาโดนขวางเอาไว้ก่อนนะครับทางด้านของเพชรประมวลนี่พยายามจะขวางนะครับ มาดูกันครับว่าจะเข้าถึงตัวหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะวงในเนี่ยดูว่าจะเสียเปรียบรูปร่างและลูกขวางเพชรประมวลนั้นทำได้ดีด้วยครับ
ยืนใกล้ๆครับมี ยับซ้าย วงในครับเด้งขวา วงในดูพยายามจะขึ้นคอเหมือนกันนะครับลูกคูณเอาละครับมาจับจับล็อกนี้เหลี่ยมนี้นี่โอ้ถือว่าจับน่ากลัวเลยนะครับลูกคูณ
เอานี่แหละครับวงในนี่ดูว่าจะจับดีด้วยนะครับแต่ว่าพยายาม เพชรเพชรประมวลนะครับพยายามจะขวางเอาไว้แล้วก็ออกโต้ตลอดไม่สนนะครับจะหยุดทางด้านของลูกคูณได้หรือเปล่าเพราะว่ายิ่งโดนก็ยิ่งเดินนะครับเบียดไปเรื่อยชวนทะเลาะครับ
เอาแยบแข้งขวาไปครับเพชรประมวล แยบซ้ายเอาแข้งขวาคืนครับลูกคูณ คู่นี้ออกอาวุธกันค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับในยกที่สองดักแทงซ้ายเอาตีไปครับ ล็อกแล้วครับขึ้นคอได้ เอาล็อกแล้วยังยังตีไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับกรรมการเลยดึงแล้วก็แยกออกมาก่อนครับ คู่นี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไม่อยากให้พลาดเลยครับเพราะว่า ออกอาวุธกันนี่ครับแหมรุนแรงตั้งแต่ช่วงต้นขวางไว้เด้งไปครับแหมลูกขวางน่ากลัวนะครับเพชรประมวล
นี่นะครับลูกขวางขวางแล้วก็แทงดีแล้วก็มีศอกสลับด้วยโอ้โหเรียกว่ามาฉายนี่ฉายเป็นชุดเลยนะครับลูกคูณไม่สนนะครับพยายามจะดันจะแทงสู้เหมือนกันเบียดเข้าไปเรื่อยมีแข้งขวาก่อนดูว่ากระดูกมวยความเก่าเนี่ยจะอยู่กับทางด้านของลูกคูณนะครับ
หมัดต่อยได้ดีด้วยนะครับเพชรประมวล ลูกคูณครับ พยายามสอดอ่าล็อกชิงเหลี่ยมจับเลยครับจับบนครับเพชรประมวล
โอ้โหมาแล้วครับเบียดเข้าไปเรื่อยนะครับทางด้านของลูกคูณแข้งขวาเพชรประมวลนี่ไม่มีตกใจนะดูวงในนี่นะครับโอ้พอจับเข็นได้แต่ละดอกนี่ตีเจ็บนะครับเอามาดูนะครับโดนพลิกเหลี่ยมลงไปแล้วนะครับเอาละครับอย่างนี้สนุกแน่ครับเพราะว่าลูกคูณนี่ดูว่าโดนเยอะแต่ทนเหลือเกินนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกต่อไปครับ เยอะนะครับโอ้โหโดนแทงเข้าไปแต่ละดอกนี่เจ็บๆทั้งนั้นนะครับแต่ยังเดินเบียดออกแข้งต่อยหมัดแล้ววงในนี่พยายามจะสู้ด้วยนะครับถึงแม้ว่ารูปร่างช่วงชกจะเสียเปรียบก็ตามนะครับเอาละครับมาดูกันนะครับยกนี้เชื่อว่าเกมการชกนี่ต้องสนุกเร้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ามียาฉีดมา ห้าหมื่น บาทด้วยครับให้ทางด้านของลูกคูณครับ
อ่ะมีเท่าไหร่มีอะไรครับใส่เลยครับเอาแทงเข่าเข้าไปแต่ว่าเพชรประมวลนี่อาวุธแก ค่อนข้างจะรุนแรงเททิ้งไปเลยครับ โอ้โหนี่แหละครับโชว์ลูกแข็งแรงเอาลุกขึ้นมาสู้ต่อลูกคูณลุย
เอาละครับพยายามจะเดินเบียดออกแข้งแล้วต่อยหมัดเพชรประมวลโอ้ดูจังหวะล็อกล็อกนี่ล็อกอย่างกับคีมล็อกเลยนะครับล็อกเหนียวจริงๆแล้วก็แทงเจ็บนะครับทางด้านของเพชรประมวลแต่ว่าไม่สนครับลูกคูณยังคงเดินเบียดเข้าหาเหมือนเดิมนะครับ เบียดเข้าไปนี่แหละครับมาโดนแข้งขวาก่อนพยายามจะปล้ำในแต่มาโดนจังหวะล็อกจังหวะไล่แขนของเพชรประมวลเนี่ยทำให้ลูกคูณนี่ทำอะไรได้ไม่ถนัดครับ
เห็นชัดเลยนะครับว่าเพชรประมวลวงในนี่ดูจับแล้วแข็งแรงกว่าครับ พอคีบนี่น่ากลัวเลยครับ อ่ะลูกคูณก็ ช้าก็โดนโดนแข้งไปอีกแล้วครับมาแข้งอีกแล้วครับอ่ะติดตัวทำอะไรได้ไหมครับมีลูกขวางอีกครับเพชรประมวล
โอ้โหวันนี้นี่มาครบเครื่องจริงๆนะครับวงนอกนี่ก็แข้งขวานี่ออกแต่ละดอกนี่โอ้โหเรียกว่า เล่นเอาทางด้านของลูกคูณนี่สถานทั้งตัวเหมือนกันแต่ก็ยังคงเดินแล้วครับมีเงินอัดฉีดนี่ห้าหมื่นบาทนะครับพยายามที่จะเดินเบียดต่อยหมัดแต่ผมมาดูวงในโดนขวางแล้วก็แทงเอาไหวไม่ไหวครับชุดนี้เรียบร้อยเลยครับยุติการชกเลยครับเพราะว่าโดนไปเยอะเหลือเกินครับ
โอ้จบยกสามครับแทงลำตัวชุดใหญ่ครับเพชรประมวลหจกกรุ๊ปกรุ๊ปสุทธินะครับก็เป็นฝ่าย ชนะน็อกลูกคูณเทศบาลจานแสนชัยไปครับยกสาม เร่งแทงเข่าชุดใหญ่เลยครับ โอ้วันนี้ให้มวยน็อกกันสองคู่ติดแล้วนะครับ โฉมหน้าของผู้ชนะครับแหมลูกศิษย์ของมาดามจิ้วอีกคนหนึ่งลูกเจ้าแม่ใส่ทองโอ้โหดูภาพช้าเจ็บมากอื้อหือ แทงชายโครงด้านซ้ายจึกเข้าไปโอ้โห ยัดเข้าไปอีกครับนี่ครับแผลเก่าเลยครับ ที่เดิมครับแต่ว่าเวลาใหม่อ่ะพักก่อนแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาดูคู่รองนะครับนำไทยเพชรหนองกี่เจอกับเพชรเสริงสางโรงเรียนกีฬาโคราชน้ำหนักร้อย